ไม่รู้เลยครับพี่แจ็คยังไม่ได้แจ้งนะเรื่องนี้ต้องรอพี่แจ็คแจ้งก่อนไม่ชัวร์เหมือนกันครับ พี่วันทันไหมครับพี่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมไปตาม น้องที่เป็นดาบ น้องโอซีผมมาช่วย ทันไหมครับพี่ ใช่ครับมีตีครับ ทันนะพี่เนาะ ไม่ไหว เฮ้ยขอบคุณ follow ใหม่ครับ มัน ใช้คำว่าเสือแบบว่า คนที่จะเป็นไอ้นี่แล้วกันครับผมน่าจะอธิบายง่ายสุดละคนที่จะเป็นหัวเมืองครับ
ข้างในข้างในข้างใน
มันใช้สีเดียวสีซ้ำกันไม่ได้เหรอครับเหมือนเสือสองตัวที่ต้องมาอยู่ถ้ำเดียวกันนะครับ เขาก็ไม่ยอมก้มพวกผมก็ไม่ยอมก้มอ่ะอันนี้อธิบายแบบกลางๆเลยนะ มันก็ต้องตีกันจนฝ่าจะมีเสือตัวใดตัวหนึ่งออกจากถ้ำนี้ไปอ่ะ
แม็กเตอร์
ตอบแรงจัด
นี่คือคำทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่แชทครับ
มันเร็วขนาดนั้น
ไอ้นี่ไงใส่ไว้ในช่องนี้อยู่ ไม่มาจากไหนอะ มันจะโดนเปิดแล้ว พิมพ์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 
อ้าวเหรอเพื่อนเราโดนแบนเต็มเลยนะ
โดนแบนแล้ว
อะไรนะ แบนอะไร
อ่ะมันขึ้นโดนแบน
เข้าใหม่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  ไม่ก็ ticket อะ
ไม่ ticket แจ้ง ID ก็ปลดล็อก
อันนี้ใครเหรอคะทำไม
ไอออกอันนี้ว่าตอนแบบป้ายประกาศปะแบบปล่อยรีอะไรเงี้ย
ม่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยม่อนหมักหมูไว้เนี่ยตอนแรกม่อนจะไปทอดหมูนานแล้วแต่ม่อนยังไม่ได้ไปทอดไง แล้วมันก็เนี่ยจนติดติดเล่นอ่ะพี่ชัดผมรู้อยู่แล้วในใจว่ายังไงก็มีตีเหมือนเนี่ย แต่ผมก็แบบติดเล่นอ่ะเอ้ยไม่ตีหรอก คงแค่แบบหยอกเย้ากันอ่ะ โดนแบนเฉยๆครับน่าจะเป็นที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์ครับเดี๋ยวน่าจะปลดได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วผมก็แบบติดเล่นไงแบบ เล่นกับพี่ตุ่นเล่นกับใครอยู่เงี้ยผมก็แบบโอเคเดี๋ยวค่อยไปทำก็ได้ ค่อยไปกินก็ได้นะเรียบร้อย ไม่เอาผมจริง ยังไม่คุยเรื่องไปครับ ได้เล่นชัวร์ๆครับมีการแทงสวนกันตรงหน้าทีซีแล้วครับยังไงก็ได้เล่นครับอันนี้รับประกันให้หนึ่งอย่างครับแต่ว่าไม่รู้ แต่ผมไม่รู้ว่ารูปแบบการเล่นจะออกมาเป็นรูปแบบไหนไง ม่อนยังไม่ไปทำเลยพี่วันวันเนี้ยตังค์ม่อนหมดแล้ว
กลับมาละ
วันนี้ต้องกินกับข้าวที่บ้าน แม่ก็ไม่ทำกับข้าวแม่ให้หมูสับมาไว้
ออกมาไม่ถึง 5 นาที
ว่าจะไปปั้นก้อนหมูทอด
นะนะค่อยๆคุยกันนะครับนะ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 
ไม่รู้ว่าเสียงถึงแบบว่า
เลี้ยวกลับแทบไม่ทันเนี่ยไอ้สัส
เพื่อนคือผมออกไปแล้วเว้ยแบบออกไปแล้วอ่ะผมส่งให้พวกมันดูแล้วว่ากูยูเทิร์นกลับอ่ะ
ที่ไม่ต่างกับผมเลย
ไอ้เหี้ยคือแบบ น้อยใจว่ะเหี้ยเอ้ยมันตามทุกกรณีนะไอ้สัตว์รอบหน้ากูจะบล็อกพวกมึง
ไม่น่ามั้งไม่น่านะคิดว่าไม่น่าได้รอดมันไม่กล้านอกทีซี
หรอ
เดี๋ยวว่าถ้ามันจะเล่นอ่ะขอเล่นแชร์จอ30 คนเลยนะ
<laughs> โอนมาเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องการความบริสุทธิ์อะ เพราะข่าวเขามาจาก UF แล้วอะ ว่าเขาไม่คอไฟกันเลยอะ
เพื่อนรู้จักสิ่งที่เรียกว่านี่ป่ะ PTB อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ได้แบบคิดว่าถ้าผมไม่รับความโปร่งใสกับน้องๆอะไรผมก็ไม่เล่นอะ
พี่แดงครับแล้วอีกาที่ส่งไปครับ
ก็ไปส่งที่เรียกมัน
ได้ครับ ตอนนี้กำลังอันนี้หรือเปล่า ให้ผมเข้าไปที่นู่นเลยไหมพี่
ลุงอยู่ไหมอะ ถ้าลุงอยู่เดี๋ยวพี่ไปอย่างนั้นแหละ
ว่าพี่ต้องไปอ่ะพี่
ไปเอง
ผมว่าพี่ต้องไปครับพี่
น้องคุยน่าจะ
ลุงมาไหมลุงมาไหม
ผมไม่ชัวร์แต่
เช็คข่าวดิเช็คข่าวดิเช็คข่าวดิ
ผมเช็คให้ครับพี่
ที่ตอนนี้คือกำลังคุยอยู่ครับ ที่ส่งข่าวมา
ไม่มึงเช็คว่าลุงมาไหมแค่นั้นพอ
แค่เช็คว่าลุง
คุยแค่ลุงมาหรือเปล่าแค่นั้นพอ
นกเอี้ยงบินมาบอกผมครับว่าลุงไม่อยู่
นั่นแหละชิบหายแล้ว ก็คุยยังไม่ได้นะงั้นก็ต้องรอลุงมา เพราะพี่ไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาแก แต่พี่ไปเองจริงๆแล้วพี่จะไปเองอยู่แล้วล่ะ
นกกุ้งนี้ผมบอกว่าตีอยู่นะเพื่อน
พี่ไปนะคะก็เยี่ยมเชิญลงด้านล่างได้เลยครับ
ได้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 ไป
มีทูเสื้อสวยป่ะ
นะครับจะไปเอาเวทหรือเอาใครมาพี่แจ็คต้องไปขอลุงครับรอบเดียว พี่จุกเอามาแบบไม่ได้ขอเขาเรียกว่าเอารับเอา เขาเรียกว่าลักลอบขึ้นชายแดนมา แบบข้ามน้ำข้ามทะเลมาว่ามันผิดกฎหมาย เดี๋ยวพี่แจ็คกำลังจะไป พี่จุกยัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาดิรอบที่แล้วอะ